ส่งงานโช้คฝาท้าย Ventury นะครับ พามาดูสวิตช์ด้านหน้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ สวิตช์ด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับคันนี้จะเอาไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีไฟหรี่ให้ด้วยนะครับ เป็นสีฟ้านะฮะ สั่งงานจากรีโมทนะครับ กดปุ่มคลายล็อกนะครับ3ครั้งนะครับ ต่อเนื่องกันนะฮะ ประตูก็จะปิดให้นะครับ สั่งเปิดจากมือเปิดด้านหลังนะครับ นี่นะฮะใช้เป็นดูดเดิมนะครับ ดูดเดิมของตัวรถนะครับ นะ ใช้ดูดเดิมของตัวรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดปิดนะครับ โอเคครับ